พ่อมา แยกย้ายครับแยกย้าย Yo what's up นี่กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันเสาร์จะเหงาได้ไงใช่ไหมจริง วันนี้เราอยู่ที่ rest area ครับผมประชาชื่น จริงๆมีทำงานนะวันนี้แต่ว่าดึกหน่อยก็เลย ก็ไม่ดึกนะ5 ทุ่มเราก็เลยแวะมา rest area ก่อนตอนทุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อมาเจอรถซิ่งวันเสาร์น่าจะรถเยอะอยู่เดี๋ยวยังไงไปเดินดูรถซิ่งเล่นๆนะครับที่ rest area อาจจะได้เจอรถสวยๆนะ น่าจะมีคนออกมาเยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญเฉพาะกิจ ตากล้องภาคสนามผม
อย่างเดียว
PS นั่นเอง
อะไรวะ
PS พาทัวร์หน่อยไป
ทัวร์เฮียอะไรล่ะ
rest area
ฮะ
เฮ้ยพี่หยาบคายได้ไงรายการผมเด็กดูเนี่ย
อ๋อครับผม ครับ
ไม่แต่ว่า PS มาจะเป็น
ครับ
S area แล้วครับ
ครับผม
S area
เออแย่ลูกครับผม
และพิธีกรภาคสนามผม นี่อันที่พี่ไปถ่ายให้ผมนี่ยอดวิวกระฉูดเลยนะดิฟ
กระชูนี่คืออะไร
<laughs> น้ำกระฉูด
อะไร
เฮ้ยทำไมวันนี้ Bimmer เยอะจังเลยเนี่ย เฮ้ยที่พี่รู้จักเขาหมดใช่ปะ
ไม่รู้จักเลย
เราจะไม่โดนตีนใช่ไหมถ้าเราเข้าไปถ่ายรถชาวบ้านเขาเนี่ย
ก็ถ่ายได้ไม่เป็นไรนี่
ใช่ไหม
46 M3 ไม่สวยอะ
นี่ เพียบนะครับ
ความแพกครับพี่หน้าละ
รถเยอะนะครับมัน
เนี่ยลิง มึงทำให้มันแบบแวบๆเลยนะ เอาตังค์มาเดี๋ยวตังค์มา เอาตังค์มา
สีเนียนๆก็หล่อแล้วนะ
เอาตังค์มาดิ ตังค์มาดิ สีทำที่เดียวกูได้ ที่ตลาดภูซีโคตรไกลเลย
ใช่ นี่ครับเราไป
จบ
เดินเล่น
หรือป่านี่แหละไอ้ป่านก็ได้
พี่เขาดูน่ากลัวมากเลยเราจะไม่โดนตีนใช่ไหม
ไม่หรอกเราก็ชมรถเขารถเขาสวยๆทั้งนั้น
ขอเดินดูรถหน่อยนะครับ นี่สุดบ้าครับผม โอ้โหคันนี้อลังการดีว่ะ
นี่เขาน่าจะมา meeting กันนะครับ
ใช่เขามา meeting กันนะครับ โอ้โหเนี่ย ใจสั่นเลยอะเจออย่างเงี้ย
แค่นี้พอแล้ว
นะ โอ้โหกริปสุดๆ สวยว่ะ มันต้องสีนี้ด้วยนะกูไม่ชอบสีเงินนะ แต่ให้ถ้าสีเงินได้ก็เอาครับ
ผมเหมาะกับ 200 ป่ะ
โอ้โหโคตรเนียนนะ
อ่ะเฟียสผมเหมาะกับ200ป่ะ
สีเสือ
เหมาะเอาจริงมีขายเอาป่ะ
ตรงนี้
ตังมามีคันนึงใช่เหรอก็ปิ้งทั้งลำเลยเหมือนกันขาย
อ๋อ Honda นี่ครับให้ดูคร่าวๆวันนี้โอ้โหวันนี้รถเยอะนะดู
ลิงจริง แล้วคันนั้นกูเห็นตั้งแต่เขาเรียกว่ามวลสารดี
เฮ้ยเราอ้อมไปทางนู้นดีกว่าพี่
มวลสารรถดีมากลิงจริงๆ 200
นี่ครับป้ายยากัน สดๆ
ใช่ไหมครับจริงๆปิ้งหมดทุกลำสดหมดทุกจุดหน้าตาจริงจังอะไรขนาดจริง
200 200 เฮ้ยแต่รถพี่ตังมันเนียนแน่นอนเว้ย
เนียน
100%
บอกเลยคำเดียว
เฮ้ยแกขายด้วยเหรอ
มวลสารดีมึงจำคำนี้ไว้เลย
มวลสารดีนี่มันอารมณ์เหมือนแบบปลุกเสก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สวยงาม โอ้สวยจริงว่ะคันนี้
ภายใน
ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ โอ้โหเนียนกริบ
เขาเดินมา พี่ส่งมาไปส่ง บอกว่าโดนเลยผมอ๋อชื่อเอสครับชื่อเอส สวยเลย
ไปเราข้ามไปฝั่งโน้นดีกว่า
ชื่อเอสครับ
เฮ้ยนี่15กระสุน200ป่ะเมื่อกี้ ไป เดี๋ยวเราย้ายฝั่งกันครับ ไปวนสักรอบหนึ่ง โอ้รถเยอะนี่ขนาดมาอ๋อนี่จะ3 ทุ่มแล้วรถเริ่มเยอะเอ้ยระวังรถระวังรถ เร็วไปเร็วเร็ว
เฮ้ยเราพี่กล้องวะ จริงเหรอ รีบก่อนเนี่ย รีบ
ไปต่อ วันนี้อินเทก้าเยอะนะพี่เขามี meeting อะไรได้เปล่าวะ
เซริก้าเยอะมาก
เฮ้ยพี่อินเทก้าซิลิก้าเออ
ซิลิก้าเยอะนะวันนี้
อืม
เขาน่าจะ meeting นะ
ไปครับวนสักรอบ
เรียบร้อยแล้วพี่ ทำไม
วนสักรอบ
ครับ เวลาเราเหลือๆเลยอ่ะวันนี้
จริงเหรอเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะก่อนไปทำงาน
ออก 4 ทุ่มอ่ะทันจะทำงาน
หัวป่ะ
นี่เราต้องไปทำงานต่อนะครับ
ใช่แต่ว่าเรามาดูรถซิ่งดีกว่า
FK ไป FK
โอเค ลิงอยากได้ FK อยู่ไหมครับช่วงนี้
ใช่
ซื้อไหม
เดี๋ยวว่ากัน
เขาไปกองกันอยู่ฝั่งนู้นป่ะ
นี่แซด
วันไหนแล้ว แต่ นี่ feel แบบ สวยป่ะ นี่ฟอร์ปีกเลยอะ อย่างเงี้ย แต่อ้อม
แล้วเวลามันขับรถน้ำไปแล้วต้อง ปีกระโปรง แล้วออโต้อยู่หลังอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยังถือว่าหัวค่ำอยู่ไหม
เดินไปแล้ว
แต่ว่ารถเยอะนะ อุ้ย อันนั้นสวยป่ะ300
300
โหโคตรได้ลมอ่ะ โคตรได้ลมเลยอะ เดินไปดูหน่อยดีกว่า เย้โคตรได้ลมเลยตรงนั้น เออ ผมชอบคันนี้ว่ะ มันเป็น convertible ด้วยนะ เปิดประทุน ไม่เคยเห็นเลย นี่อย่างเฟี้ยวซิลิก้า
ไบรอันนะครับ
34เดิมๆ
ไบรอัน ไม่ได้ทำอะไรเลย เปลี่ยนชุดแต่ง
นี่โคตรได้ feel ญี่ปุ่น